เอาล่ะ ฟังนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองเดือนก่อน ตอนนั้นฉันเพิ่งตกงานแล้วต้องหาห้องเช่าใหม่ คือเงินมันร่อยหรอเต็มที เลยต้องกัดฟันหาห้องราคาถูกๆแถวชานเมืองหน่อย ซึ่งก็รู้แหละว่าอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่ แต่ไม่มีทางเลือกนี่หว่า จนกระทั่งฉันเจอประกาศห้องเช่าห้องหนึ่งในกลุ่ม Facebook ห้องหมายเลข เก้า ราคาถูกผิดปกติเลยอะ ถูกจนน่าสงสัย แต่ตอนนั้นฉันไม่คิดอะไรมาก แค่คิดว่าเจ้าของอาจจะใจดี อยากช่วยคนเดือดร้อนมั้ง พอติดต่อไป เขาก็นัดเจอแล้วให้กุญแจเลยนะ เร็วมาก ไม่มีพิธีรีตองอะไรทั้งนั้น ห้องก็เก่าๆหน่อย เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นของเก่า แต่สะอาดใช้ได้ ฉันก็เริ่มขนของเข้าอยู่เลยคืนนั้น จำได้ว่าเหนื่อยมาก อาบน้ำเสร็จก็สลบเหมือดไปเลย แต่คืนนั้นแหละที่ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงเหมือนคนเคาะอะไรเบาๆ เหมือนเคาะประตู แต่เบามากจนเกือบไม่ได้ยิน ตอนนั้นคิดว่าหูแว่ว แต่พอวันรุ่งขึ้นไปคุยกับป้าข้างห้อง ป้าแกทำหน้าแปลกๆ แล้วกระซิบว่า หนู ระวังหน่อยนะ ห้องนั้นน่ะ ไม่มีใครอยู่มาตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อสิบปีก่อนแล้วนะ ป้าแกเล่าว่าเมื่อสิบปีก่อนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในห้องนั้น เป็นอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันจำรายละเอียดไม่ได้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่เลยสักคน ฉันก็เริ่มใจไม่ดีแล้วตอนนั้น แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าป้าแกอาจจะแก่แล้วเลอะเลือนบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันเริ่มเชื่อจริงๆ คือเสียงเคาะประตูนั่นแหละ มันดังขึ้นทุกคืน ตอนตีสามเป๊ะๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่เสียงเคาะนะ มันมีเสียงเหมือนคนสะเอื้อนเบาๆอีกด้วย เหมือนเด็กผู้หญิงร้องไห้ ฉันเริ่มนอนไม่หลับเลย ไปปรึกษาเพื่อนสนิท มันก็หาว่าฉันคิดมาก บอกให้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันเจอรูปถ่ายเก่าๆ ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นรูปเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง แต่งตัวเหมือนเด็กนักเรียน ฉันรู้สึกคุ้นหน้าเด็กคนนี้อย่างประหลาด เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่ก็นึกไม่ออก แล้วความจริงก็เริ่มกระจ่าง เมื่อฉันเอาภาพให้ป้าข้างห้องดู ป้าแกน้ำตาคลอ แล้วบอกว่า น้องหนู นี่มันน้องฝน ลูกสาวฉันเอง ป้าเล่าว่าน้องฝนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟไหม้ในห้องนั้นเมื่อสิบปีก่อน เพราะเตาแก๊สรั่ว แต่สิ่งที่ป้าพูดต่อมาทำให้ฉันขนลุกซู่ แต่หนูรู้ไหม วันนั้นน้องฝนไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มีเพื่อนของน้องฝนมาเล่นด้วย คนชื่อ ชื่อ อิง อิง ชื่อนั้นมันก้องอยู่ในหัวฉัน ฉันชื่ออิง แล้วฉันก็จำได้ เมื่อสิบปีก่อน ฉันเคยเป็นเพื่อนสนิทกับน้องฝน เราชอบเล่นด้วยกันที่ห้องของน้องฝนเสมอ วันนั้นฉันไปเล่นที่บ้านน้องฝนตามปกติ แล้วเราก็จุดเตาแก๊สทำขนมกัน แต่ฉันจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้น จำได้แค่ภาพเปลวไฟที่ลุกโหมกระหน่ำและเสียงกรีดร้องของน้องฝน ฉันหนีออกมาจากห้องนั้น แล้วลืมเรื่องทุกอย่างไปราวกับมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่คืนนั้นทุกอย่างก็กลับมา ฉันจำได้หมดแล้ว ฉันเป็นคนทำให้น้องฝนตาย แล้วเสียงเคาะประตูทุกคืน มันไม่ใช่เสียงผี มันคือเสียงน้องฝนที่อยากให้ฉันจำได้ว่า ฉันเคยทำอะไรไว้ บางทีห้องหมายเลขเก้าไม่ได้ต้องการคนมาอยู่ แต่ต้องการให้ฉันกลับมาชดใช้กรรมที่ก่อไว้ต่างหาก ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง ฉันอาจจะไปมอบตัวกับตำรวจ หรืออาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อชดเชยให้น้องฝน แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้ก็คือ ฉันคงไม่ได้นอนหลับลงอีกเลย